เตะเจ็บ ทุบทุบเอ้ย เราได้ก่อน อุ้ยเฉียดไปนิดเดียว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObrovePaw นะครับ วันนี้เรามาเล่น rank ด้วย Nasus กันนะเพราะเพื่อนขอ Nasus ชอบชอบ กดเลือกกำลังคิดอยู่เล่นตัวอะไรเพื่อนชอบชอบโอเคเอา Nasus ก็ได้ เดี๋ยว rune จัดแบบ โอเคอันนี้เป็น rune ของเรานะครับ มาแล้วเพื่อน Nasus ตามที่ขอเลย เราเจออะไรเนี่ย ขอดูก่อนเออร์กอดเหรอ เออร์กอดแล้วก็อีเรีย ส่วนมากจะเป็น damage เอ ดี ยกเว้นถ้าชาโคออกเวทก็จะเป็นเวท เพราะฉะนั้นก็ออก support แน่นอนอยู่แล้ว เราโดนกดออกโลกไป เราก็ไปเรื่อยนะ ฟาร์มไปเรื่อย ฟาร์ม creep ลาด creep ดีๆก็พอ ท้ายเกมเจอกันอ่ะ งับ งับ โลเลยเนี่ย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้วายโอเค ไปเรื่อยๆก่อน เอาใหม่ safety first หน่อยมั้ยโอ้เวทอีกแล้วเรา เอาเลย เออ เกือบไปครับ เกือบไป Triumph ติดด้วย สวย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ my god ทวิสไตล์เดี๋ยวมาดูกันชาโคจะออกอะไร ถ้าออก damage นี่เรายืนสบายเลย แต่ถ้าออกเวทก็เจ็บหน่อย ออกนินจาทาบิมาเลยนะ เขาตัวพวกนี้เยอะอยู่ damage จากการตีปกติ ชาโคจะออกเวทหรือเปล่านะ อือ ออก โยก เอ้า เอาออกมาเฉยอะ เอิบ เอิบเอิบอุ้ย อันตราย อันนี้อันตราย เอิบดูดเลือด แตกเออ เยี่ยมยอด ชาโคออกเป็น damage โอ้โห สบายแล้วเรา ออกเกราะแบบชิวๆไปครับทุกคน วาย เจ็บ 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 เตะ เจ็บ ทุบทุบเอ้ย เราได้ก่อน อุ้ย เฉียดไปนิดเดียว โอ้โห เฉียด เฉียด เฉียดแบบ เฉียดมากอะ <laughs> แบบทุบแล้วเลือดเด้งพอดีมั้งมันก็เลยหลุด ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ารอดก็ สบายใจอะ เกือบตาย ไหม เพจโอ้โห พอดีเพจหนึ่ง <laughs> หายไปแล้วอะ อุ้ย warp มาจะมี control อยู่ เขา warp บ่อยมากเลยเนี่ย ไปไปตี control กัน เอาไป gank อื่นได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบได้ชาโคหลังชาโคโอ้โหชาโคตัวปลอม วิทวิทวิทสวย ชาโคชาโค อืมเราเดินมานี้เอง เอ้าอะไรเนี่ยเอ้ยสวยนี่ทวิตเอ้ยทวิตถูกแล้วเอ้ยสวยทิทาน่า แจ่มจัดจัดอ่ะ โอ้ยอยู่นี่เหรอ อันตี ต้องรีบดูดเลือดรีบอะไรหน่อย เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ทันแตก อีกนิดเดียว ครับ วาบ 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 วาบอือ อุ้ยเดี๋ยวเว้นอีกนิดโอ้โหมาอีกเดียวดีกว่า ครบหน่อย เออ สวยได้ อืม สบายอะไรตอนนี้ มา เอาได้หมดอ่ะ พร้อมอ่ะพร้อม แต่โคมาก็คือแตก มา ติดกีบเฉยเลยเพื่อน ท้ายท้าย เออเยอะเยอะ จะพูดเยอะก็สองตัวนี่แหละ เอาเปล่าล่ะ ฮะ เอาเปล่าล่ะ เอาได้นะเรา ครับขอทุบป้อมมัน เก็บ แล้วค่อยทุบเดริเวนเดเวน เดเวนก็ไม่ต้องก็ได้ อืมเดเวนเดเวน โอเครอครับ พอละ งับ น้องหมาเล่นเกมหนูเองแหละคือน้องหมาเล่นเกมที่แท้จริง ครับ ถอยอินฮีไปด้วยนะจ๊ะปั๊บ มานาเราน้อยแล้วอะ ไปช่วยอยู่ มาชุบแล้วเออแต่ทวิตได้โอเคไม่เป็นไรครับชิวชิว ชิวไปครับชิวชิว ชิวชิวไปปึ๊บ ปึ๊บ บ้านดีบ้านดีบ้านดิตีบ้านดิตีบ้านตีบ้านอีตีบ้าน <laughs> เออตีเองโอเคจีจี้ เออมาเล่นเกมของเรา ก็ยังถือว่าดีอยู่ไม่เลว แต่ตอนนี้เลนล่างคือ โหดเกิน เอาแผนการยอดเยี่ยมไปเลย แบบติตาน่านี่ยิงรัวๆว้าว อุ้ย จุดเกราะจัดอันดับเวลสามอุ้ยเราเป็นทิวสามอ่ะ อ้าว เมื่อกี้คืออะไรอะนึกว่าซิลสามอะไรจัดอันดับเวลสาม มันคืออะไรอะเมื่อกี้ อะไรวะ ไม่รู้อะแต่ว่า จบไปด้วยดีนะครับ โอ้โห เราคิวเยอะเลยเหรอเนี่ย แต่เพื่อนไม่ตายกันเท่าไหร่นะ ถือว่าดีมาก แล้วก็ซับดี เลนนี้ดี เลนนี้ก็ยังดี นี่ก็ดี ทุกอย่างดีไปหมดเลย แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนมากๆครับ แรงจะขึ้นแล้วดี ขอโกได้ไหมซีซั่นนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ซีซั่นหน้าเลย ไม่ใช่เราเล่น ต้องโกให้ได้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย
We lose.